นะท่านสุนัยฮะน้องขานั่งเถอะนั่งเถอะผมก็นั่งฟังท่านหัวหน้าพักท่านพูดอย่างนี้ผมก็วิจัยไปแล้วครับแล้วก็ข้อที่จริงมันก็ยุติไปแล้วเชิญท่านสุนัยครับเชิญนะท่านประธานครับกะผมสุนัยจุนพงศธรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสัดส่วนนครสวรรค์พักเพื่อไทยต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานที่หาทางออกให้การอภิปรายวันนี้เดินต่อไปต้องกราบขอบพระคุณคุณวรรสิทธิ์ขอบพระธานโทษเอ่ยนามท่าน ในฐานะผู้นำฝ่ายคา้านที่ท่านได้เสนอแนวคิดที่แตกต่างกันกันกบฝ่ายรัฐบาลลักษณะการอภิปรายของท่านนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะทำกันมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วครับเว <l ots> ลาที่หายไปสี่ห้าชั่วโมงนี้น่าเสียดายมาก <l ots> แต่อย่างไรก็ตามท่านประธานครับเฉพาะประเด็นที่ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะ เดี๋ยอย่าไปไกลท่า,รทาครับให้เกียรติผมเท่ากับคุณอภิสิทธิ์บ้างได้ไหมครับได้ไหมครับเรากำลังเสนอคนละข้างอะครับอย่าท่วงติงผมมากได้ไหมครับท่านประธานครับ <c oughs> การนำเสนอที่สักครู่นี้เนี่ย <c oughs> เป็นการนำเสนอเสมือนหนึ่งเป็นเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้ เป็นเสมือนการพิปรายแต่ผมจะนำเสนอเหตุผลว่าเวลาที่เสียไปเนี่ยเราควรจะรีบดำเนินการต่อไปเลยโดยไม่ต้องเลื่อนเริ่มต้นท่านประธานครับที่บอกว่าพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้เป็นประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่งนั้นไม่ใช่ครับผมจะอธิบายให้เห็นว่า เราจำเป็นต้องเร่งพิจารณาเพราะเป็นผลประโยชน์ของประชาชนเป็นผลประโยชน์ของประเทศรวมทั้งผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็เป็นประโยชน์เจ็ดปีที่ผ่านมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตสามสี่ปีที่ผ่านมานี้คนที่เดือดร้อนไม่ได้อยู่เฉพาะคนที่ถูกจําคุกเท่านั้นแต่คนที่เดือดร้อน อยู่ในภาวะที่ต้องได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตแล้วเราไม่สามารถจะนำพาประเทศชาติพัฒนาได้ถ้าเราจะกล่าวว่ากฎหมายฉบับนี้เสนอทีไรมีวิกฤตทุกทีท่านประธานครับมองความจริงด้วยว่าเรามีส่วนในนั้นหรือไม่เริ่มต้นผมจะขอนำเสนอก่อนว่า การนำเสนอกฎหมายฉบับนี้ถือเป็นสัญญาประชาคมอย่างหนึ่งการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายคงจำได้นะครับเมื่อ3กรกฎาคม2554ที่เรามีการลงคะแนนกันนั้นทั้งพักฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านและทุกพักเราได้เสนอปัญหาต่อประชาชนชเพื่อจะเรียกร้องให้ประชาชนไว้วางใจเรา ผมยังได้มีโอกาสไปนั่งออกรายการโทรทัศน์ร่วมกับเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาธัตยขอประทานโทษเอ่ยนามท่านท่านวินัยครับเราต่างเห็นตรงกันว่าเราต้องหาทางปรองดองกันในบ้านนี้เมืองนี้ด้วยวิธีการจะเป็นอย่างไรนั่นเป็นเรื่องการนําเสนอต่อประชาชนท <ๆๆ S 1> ่านประธานครับ <ๆ S 1> การนำเสนอแนวทางต่อประชาชนในประเด็นนี้ จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ประชาชนวิตกกังวลต่อวิกฤตของบ้านเมืองที่มีมายาวนานตั้งแต่รัฐประหาร19กันยา2549การเสนอให้มีการปรองดองเป็นประเด็นสำคัญถ้าพักไหนไม่เสนอให้มีการปรองดองจะไม่ได้รับคะแนนอย่างแน่นอน แต่เมื่อต่างฝ่ายต่างเสนอให้มีการปรองดองก็เป็นสิทธิของประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศเขาจะลงคะแนนให้แน่นอนที่สุดครับการนำเสนอแนวทางของพักเพื่อไทยได้รับความเห็นชอบจากประชาชนได้รับความเชื่อมั่นเราจึงได้เสียงเกินครึ่งเสียงเกินครึ่งนี้ไม่ใช่เรื่องการซื้อเสียงเสียงเกินครึ่งนี้ เป็นผลมาจากความวิตกกังวลของประชาชนทั้งประเทศต่อปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองเมื่อเป็นอย่างนี้ตามรัฐธรรมนูญถ้าเราไม่นำเสนอเราก็ผิดสัญญาประชาคมก็เป็นปัญหาข้อหนึ่งในการที่จะต้องอาจจะถูกร้องต่อกระบวนการยุติธรรมได้ดังนั้นการนำเสนอเรื่องนี้จึงเป็นการนำเสนอ ถือว่าเป็นสัญญาประชาคมที่เราได้รับมาจากประชาชนแต่น่าเสียดายครับปีแรกที่รัฐบาลได้นำเสนอเรื่องนี้เข้ามาบรรยากาศต่างๆที่เราบอกว่ามันไม่ดีเกิดวิกฤตขัดแย้งนั้นบังเอิญเรามองโลกคนละมุมแต่ด้านหนึ่งเรามองแคบเกินไปจึงทำให้เราวิตกกังวลต่อผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในใจของเรา ท่านประธานครับผมอยากจะเรียกร้องวันนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดวิกฤตในประเทศไทยเช่นนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดตลอดระยะเวลา80ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกรครองมีกระบวนการความขัดแยง้งรุนแรงกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ด้วยแล้วเราก็มีแนวทางในการดําเนินการได้ท่านประธานครับเราลองวางตัวตนของเราตรงนี้ไว้สักปรดี๋ยวได้ไหมครับแล้วมองไปข้างหน้า เมื่อท่านพูดถึงเรื่อง UN ผมก็จะขอากาบเรียนว่าปัญหาวิกฤตความขัดแย้งที่หาทางออกไม่ได้ในประเทศไทยนี้ไม่ได้เป็นผลต่อประเทศเราเท่านั้นผมในฐานะประธานกรรมสิการต่างประเทศได้มีโอกาสเดินทางไปหลายประเทศโดยเฉพาะในอาเซียนท่านครับปัญหาความขัดแย้งเหล่านี้ได้สร้างความวิตกกังวลต่อเพื่อนบ้านไม่น้อย หลายท่านก็มีโอกาสได้เดินทางไปประเทศต่างๆในอาเซียนเรากำลังจะเข้าสู่ AEC ประเทศรอบบ้านเราขณะนี้ได้เตรียมการพัฒนากันหมดแล้วครับบังเอิญผมอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าบางท่านในบางคนที่อภิปรายอยู่ขณะน,นี้เมื่อ15ปีก่อนในฐานะเลขาผู้แทนชาติชายผมได้เดินทางไปที่ ประเทศลาวหลวงน้ำทาในวันนั้นท่านเชื่อไหมครับหลวงน้ำทามีถนนเส้นเดียวครับไม่ลาดยางด้วยครับสนามบินขอประทานโทษนะครับมีควายกินหญ้าอยู่ออฟฟิศสำนักงานสนามบินมุงด้วยแฝกค,ครับแต่ไปวันนี้สิครับเขาปรับปรุงกระบวนการพัฒนาของเขาเตรียมรับมือหมด ผมได้มีโอกาสเมื่อ15ปีก่อนได้เดินทางไปที่บ่อเตนและบ่อหานเพื่อจะข้ามไปชายแดนจีนปรากฏว่าด่านชายแดนนั้นเป็นเพิงหมางองนนครับแต่วันนี้พัฒนาใหม่หมดแล้วครับใครที่เดินทางจากจีนเข้าลาวจะเห็นชัดเจนว่าประตูเมืองของลาวที่ติดกับจีนใหญ่กว่าน้องคายอีกครับอาคารสถานที่ใหญ่มากหลังคาเป็นพระธาตุหลวงก้าวไปของฝั่งจีนที่บอหาน เป็นอาคารเหมือนสนามบินเส้นทางจากบ่อเต็นบ่อหานไปถึง12ปันนาเชียงรุง้งเมื่อก่อนเป็นทางคดเคี้ยวหมดจีนได้สร้างซุปเปอร์ไฮเวย์ซึ่งเป็นเทือกเขาทั้งหมดเจออุโมงค์เจอภูเขาเจาะเป็นอุนโมงค์ออกจากอุโมงค์ทำเป็นทำสะพานเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงดิ่งเลยครับ และนั่นคือเส้นทางที่เขาเตรียมทางทำรถไฟความเร็วสูงผ่านมาจุดนั้นสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าหลายประเทศเตรียมรับแล้วเฉพาะที่บ่อหานของฝั่งลาวได้สร้างศูนย์การค้าใหญ่เตรียมรับที่พักสินค้าของที่จะมาจากจีนและไหลเข้ามาสู่กระบวนการของอาเซียนท่านประธานครับที่ผมการาบเรียนท่านประธานตรงนี้ก็เพื่อหเห็นความเป็นจริงว่า เพื่อนบ้านเราเตรียมการรับมือกันหมดแล้วครับต่อการพัฒนาการเข้าสู่ AEC แต่ประชาชนไทยในประเทศไทยยังตีกันไม่เลิอกอย่างนี้จะไม่เรียกว่าการที่เราหาทางออกให้แก่บ้านเมืองด้วยการหาทางปรองดองจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องหรอกหรือท่านประธานครับเราเข้าใจผิดว่าการทำครั้งนี้เป็นผลประโยชน์ของคนคนเดียว มีการกล่าวพาดพิงถึงนายกหลายครั้งแต่ผมจะขออนุญ,ญาตตรงนี้สักนิดเถอะครับว่าท่านนายกยิ่งรักนั้นได้ใช้ความพยายามและความอดทนอย่างที่สุดในการที่จะพยายามหาทางออกด้วยทุกๆก,กระบวนการท่านครับเหตุการณ์การเสนอร่างพราชบัดการปองรองแห่งชาติเมื่อปีที่แล้วว่ากันจริงๆเราผ่านต่อได้เลยครับแต่เมื่อท่านเสนอว่าเป็นการช่วยเหลือคนคนเดียว ด้วยไม,ไม่เหมาะสมเพื่อให้เกิดโอกาสทางเลือกใหม่ๆเราก็หยุดเรื่องนั้นไว้ก่อนเราจึงมานำเสนอในส่วนของการช่วยเหลือเฉพาะประชาชนตรงนี้เองครับเมื่อสักครู่นี้ท่านสสจารุพันธ์พูดท่านเป็นความวิตกกังวลผมไม่ไปโต้แยง้งถน,นุนหน้าฝ่ายค้านหรอกครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่ฮิวมนไรวอชคุณแบรดอาดัมพูดนั้นมันไม่ใช่เรื่องเขาไม่เห็นด้วยกับการปรองดองแต่เขาวิตกกังวลต่อการฆ่าประชาชน90สกว่าศพที่จะถูกได้รับการนิรโทษไปด้วยอันนั้นไม่ได้เราก็ไปพิจารณาคนละด้านกันท่านประธานครับสิ่งที่ผมกำลังยืนอยู่ขณะน,นี้พูดในความเห็นที่อาจจะตรงข้ามกับด้านของอีกท่านหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าระบบรัฐสภาเราไม่อาจจะโกหกกันได้ครับเมื่อพูดในสภาต้องพูดความจริงกันเพราะมันมีการถ่วงดุลแต่ถ้าเราไปพูดนอกสภาอันนี้ต่างคนต่างตั้งเวทีและไปใส่ไฟกันโกหกกันไปทําให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังกันอย่างยกใหญ่นั่นไม่ใช่ทางออกคําว่าระบบรัฐสภานั่นคือใช้สภาเป็นศูนย์กลางในการดําเนินการอันนี้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าการฆ่าประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไว้วิตกกังวลต่อคนในประเทศไทยต่อเป็นแต่ว่าเป็นความหวาดพิตกของคนทั้งโลกซึ่งโลกสมัยใหม่เขาไม่ให้ทาแล้วท่านประธานครับเรากําลังเข้าใจว่าเป็นการช่วยเหลือคนกลุ่มเดียวผมได้นําเสนอเลยว่าเรากําลังจะหาทางออกให้กับประเทศชาติทั้งหมดท่านประธานครับ คนที่ผิดวันนี้ไม่ได้มีอยู่พันกว่าคนนะครับแต่มีอยู่หลายหมื่นคนผมถามว่าคนที่ยึดธรำเนียบรัฐบาลที่ประชาชนไปร่วมเนะี่ยไม่ผิดหรอครับเป็นคดีนะครับมีการถ่ายรูปทั้งตั้งใจถ่ายการออกทีวีเก็บเล็กคอดหมดครับคนที่ไปยึดสนามบินทั้งที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยไม่ใช่ความผิดหรอครับเป็นความผิดที่มีอายุความ20กว่าปี แล้วไม่ใช่ยึดสนามบินเท่านี้ยังไปยึดสนามบินในภาคใต้อีกตกลงเราจะมีความสุขแล้วครับที่ประชาชนจะมีชนักติดหลังกัน4ี่ห้าหมื่นคนอย่างนี้ดังนั้นวันนี้ความหวาดวิตกความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดร่างของที่ขณะนี้เสนออยู่นี่ เป็นร่างของคุณวรชัยนั้นเป็นความพยายามหาทางออกในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับสันทะจากประชาชนมาเมื่อท่านบอกว่าร่างเพิ่มหยัดปลองดองเป็นการช่วยคนคนเดียวเราก็จึงนำมาเสนอว่าขอให้ช่วยประชาชนก่อนเถิดดึงฟืนบางดุนออกซะก่อนไฟจะได้ลดลงแต่น่าเสียดายมากครับท่านประธาน จด้วยความเข้าใจผิดหรืออย่างไรไม่ทราบเราไปใส่ไฟกันใหญ่ใส่ไฟจนลามมาถึงในสปาแห่งนี้เสียเวลาไปห้าหชั่วโมงท่านประธานครับผมจึงมีความเห็นว่าเราไม่ควรจะเลื่อนการพิจารณาส่วนที่ท่านได้พูดถึงว่าเป็นการละเมิดหลักนิติธรรมต่างๆนั้นท่านประธานครับเรื่องนี้ตามความเป็นจริงผมได้เตรียมข้อมูลมา ขออนุญาตท่านประธานได้กล่าวสักนิดหนึ่งท่านครับเมื่อปี2490ถึง2499ในช่วงจอมพลปพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีกรบฏแมนฮัตตันกบฏสันติภาพเกิดการสู้รบของคนไทยด้วยกันเองรุนแรงกว่านี้อีกแต่ทั้งหมดจบลงได้อย่างไร เราจะบอกว่าเป็นการละเมิดหลักนิติธรรมละเมิดคำพิพากษาเอกสารในสภา,านี้ก็มีครับพระราชบัญญัตินิรโธษกรรมในโอกาสครบ25พุทธศตรวรรษ2499ท่านดูนะครับในมาตรา่ได้พูดถึงการปราบกบฏการก่อจลาจล มีคำพิพากษาให้ลงโทษแล้วถึงที่สุดแล้วก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้นถ้าผู้นั้นรับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลงและให้ผู้กระทำนั้นพ้นจากความรับผิดโดยสิ้นเชิงในมาตราสี่ท่านประธานครับจะไปบอกว่ามีอำนาจเหนือผู้พิพากษา ถ้าพูดอย่างนั้นยิ่งแตกกันใหญ่แต่ว่าสภาหแห่งนี้ในโครงสร้างระบบการปกครองนั้นเราเป็นตัวแทนของประชาชนเรารับอำนาจมาจากประชาชนเพื่อจะมาแก้ปัญหาและได้พิสูจน์แล้วว่าในวิธีกระบวนการการเลือกตั้งนั้นเราได้นำเสนอหนึ่งในหลายๆข้อคือเรื่องเราจะหาทางออกให้แก่ประเทศชาติในการปรองรองกันให้บ้านเมืองมันเกิดสันติสุขท่านครับ มาดูมาตาหกนพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในโอกาสครบุทธศตวรรษพุทธศตวรรษครับมาตาหกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งท้องที่ให้ผู้พิพากษาแห่งท้องที่หนึ่งนายให้อายการแห่งท้องที่หนึ่งนาย เป็นคณะกรรมการมีหน้าที่ตรวจสอบผู้ซึ่งจะได้รับนิรโทษกรรมซึ่งถูกศาลพิพากษาลงโทษคดีถึงที่สุดแล้วและยังมิได้พ้นโทษไปหรือคดียังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลและส่งรายชื่อต่อสารหรืออายการแห่งท้องที่ เพื่อสารหรืออายการแห่งท้องที่นั้นออกหมายสารสั่งปล่อยหรือถอนฟ้องแล้วแต่กรณีทั้งนี้ให้ปล่อยตัวไปตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเป็นต้นไปเราจะบิดเบือนความจริงเหรอครับนี่คือประวัติศาสตร์ของเราเราก็หาทางแก้ได้เราบอกว่าท่านละเมิดอย่างนี้บ้านเมืองจะอยู่ไม่ได้ก็เห็นอยู่ได้มาจนถึงวันนี้และดีขึ้นเรื่อยๆท่านประธานครับ สิ่งที่หนึ่งขอความกรุณาท่านครับผมอดทนฟังหัวหน้าท่านอย่างไรให้เกียิกันบ้างครับท่านประธานครับขออนุญาตนะครับที่ผมต้องการให้ดําเนินการต่อไปแต่เพื่อหักล้างเหตุผลอันเป็นหัวใจแห่งสิ่งที่เรียกว่าระบบรัฐสภาคือโต้แย้งกันตรงนี้เหตุผลที่จอมพลปพิบูลสงครามออกพระราชบัญญัตินี้ ก็โดยอาศัยว่าบ้านเมืองได้เข้าสู่พุทธศตรวตรรษที่25แล้วเราจะเห็นนะครับพุทธมนตรที่นนั่นคือสัญ,ญลักษณ์ที่ท่านจอมพลปพิบูลสงครามใช้เป็นสัญ,ญลักษณ์ว่าเมื่อกึ่งพุทธกาลเราควรจะปลองรองกันได้แล้วคนไทยท่านประธานครับเฉพาะกฎหมายฉบับนี้เมื่อเปรียบเทียบกับกฎหมายที่ท่านวรชัยนําเสนอและเพื่อนสสนี้ในโอกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญพระชนมายุนี้เราจะไม่มอบอะไรเป็นการถวายสาการะแก่ท่านเลยหละครับการทําให้เกิดการปรองดองหาทางปรองดองนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดท่านประธานครับเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เราโต้แย้งกันไปบอกประชาชนคนละฝากนั้นเป็นเรื่องที่นั่นคือระบบนอกสภาแต่ท่านในสภาแล้ว ท่านฟังสองคนแล้วท่านจะรู้ว่าอะไรถูกและอะไรควรอีกพระราชบัญญัติอันหนึ่งครับในเหตุการณ์ระหว่างวันที่31มีนาคมถึงวันที่3เมษายน2524เปรียบเทียบดูนะครับวันนั้นผมจำได้มีการนำรถถังออกมายิงกองพลหนึ่งเนี่ยครับ มีคนบาดเจ็บนักข่าวบาดเจ็บมีคนตายท่านครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมีการนิรโทษเลยครับแต่มีการออกพระราชกำหนดเลยครับในระหว่างสมัยสภามีการออกพระราชกำหนดเลยครับให้ทุกอย่างจบลงแล้วคืนดีกันคนที่เซ็นชื่อนั้นชื่อพลเอกเรมตินสุรานนท์ครับ พอออกเสร็จไปแล้วออกไปเมื่อวันที่5พฤษภาคม2554บังเอิญในมาตาสามวักสองไม่อภัยโทษให้แก่คนที่ไม่มารายงานตัวครับมีทหารส่วนหนึ่งไม่รายงานตัวพวกรายงานตัวนี้อภัยหมดยิงกันจนกระทั่งเสาวิทยุข,ของกองคนหนึ่งหักเลยครับ ปรากฏว่ามีการรายงานตัวจับได้แล้วอันนี้นี่เราโทษกรรมให้แต่บังเอิญวักสองบอกว่าความในมาตรานี้มิให้ใช้บังคับแก่ผู้ที่มิได้ไปรายงานตัวต่อกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบแห่งชาติและพนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับไว้แล้วก่อนวันที่พระราชกำหนดนี้ใช้บังคับปรากฏหลังจากนั้นทำยังไงร,รู้ไหมครับ มีพระราชบัญญัติออกมาอีกครับแก้ไขพระราชกำหนดเพิ่มขยายให้เกิดความปรองดองขึ้นไปอีกพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้ก่อความไม่สงบเพื่อยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินระหว่างวันที่31มีนาถึง3เมษายน2524 เขียนไว้ในมาตราสามว่าให้ยกเลิกความในวรรคสองของมาตราสามแห่งพระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้ก่อความไม่สงบเพื่อยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินระหว่างวันที่31มีนาคมถึงวันที่3เมษายน2524ท่านครับนั่นหมายความว่าคนไม่ไปรายงานตัวออกพระราชบัญญัติมาแก้พระราชกำหนดอีกใครเซ็นชื่อครับ เป็นบุคคลที่หลายคนเคารพนับถือท่านเป็นแบบอย่างนั่นคือพลเอกเปรมตินธุานนท์รนนครับนี่เป็นกฎหมายก็ออกได้ครับแล้วสิ่งที่ดําเนินการอันเป็นคุณูปการแห่งประเทศไทยในสมัยที่ท่านพลเอกเปรมตินสุารนท์เป็นานายกทฐมนรีไม่ได้ออกเป็นกฎหมายด้วยครับออกแค่เป็นนโยบาย66ทับ2 3ครับเพื่อจะสงบคนในชาติที่ลบกันมายาวนานฆ่ากันเผาลรงพัก าอำเภอฆ่าประชาชนมีการฆ่ากันไปฆ่ากันมาออกเป็นแค่นโยบายครับในสมัยที่ท่านพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีคือนโยบาย66ทับ23วันนี้พี่น้องประชาชนที่ขัดแย้งกันก็กลับมาสู่ความปรองดองกันสิ่งที่ผมกล่าวเปียนท่านนี้เราได้บุคลากรหลายๆคนกลับมาใหม่หมดครับ คนหนึ่งที่ผมรู้ว่าน่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกันในทางการเมืองด้วยเคยเป็นอนดีตประธานวุฒิสภาด้วยนั่นคือคลเอกใหญ่ผมเอ่ยชื่อท่านเลยครับไม่อยากจะลบปูนใครก็กลับมาเป็นท่านครับวันนี้เนี่ยครับมันได้เวลาแล้วที่เราจะต้องนำกระบวนการต่างๆมาช่วยกัน ท่านครับผมจะยกตัวอย่างอีกอันนึงเพื่อให้เห็นว่ากระบวนการต่างๆมีความชอบธรรมทุกด้านแต่ที่ฮิลแมนไลว์วอร์ชนั้นเขาวิตกกังวลต่อการที่จะทำให้คนที่สั่งแล้วมีผลทำให้ประชาชนตาย0ก้าบศพบาดเจ็บ2 0 0 0ันกว่านั้นไม่ว่าท่านจะบอกว่าเป็นคนชุดดำหรือคนอะไรก็แล้วแต่เขากลัวตรงนั้นครับ และเมื่อวานนี้ครับสารได้วินิจฉัยไม่เห็นใครมาพูดเลยครับการฆ่าประชาชนหกศพที่วัดปะตุมครับเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐพิสูจน์แล้วคนตายหกศพไม่มีขม่าวลินปืนและสารยังวินิจฉัยด้วยว่าไม่มีชายชุดดำตามที่นำสืบกัน ท่านประธานครับผมพูดอย่างนี้ไม่อยากให้เกิดความรู้สึกว่าผมจะมีเจตนาอยากจะให้ใครเอาเข้าคุกแต่ว่าการฆ่าประชาชนนี่เป็นเรื่องใหญ่มากที่ผมต้องรบกวนท่านประธานรบกวนท่านสมาชิกเพราะชีวิตผมเป็นคนหนึ่งที่คล้ายๆอีกหลายคนที่นี่ที่เข้าไปอยู่ในวงจรแล้วถูกไล่ฆ่ามาตั้งแต่14ตุลา2516จนถึงวันนี้ เราอยากให้สิ่งเหล่านี้มันยุติสักทีด้วยเหตุที่ผมกล่าวเรียนท่านนี่แหละครับว่าเราได้เสียเวลาท่านนายกมตีก็ได้ให้โอกาสพยายามพรอมพรมมที่สุดเสนอกฎหมายปรองดองคนในชาติก็เกิดวิกฤตในสภาวันนี้ก็ต้องกลาบขอพระคุณนะครับที่ไม่มีใครไปลุกขึ้นไปทำร้ายท่านประธาน ไม่มีใครก่อจะลาจลในสภาแม้จะไม่วุ่น,ว,นวายแต่ก็ไปถึงขนาดนั้นแสดงว่าเรากําลังเข้าสู่ดุลยาภาพแห่งความเข้าใจแล้วแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับแม้จะเสียเวลาไปสีห้าชั่วโมงจากความที่เราพยายามจะใช้กลละเม็ดเด็ดพายดึงมาให้เกิดการพิจารณากฎหมายฉบับนี้แต่สุดท้ายเราก็ได้มีโอกาสนําเสนอข้อคิดเห็นมาถ่วงดุลกันและนี่คือสิ่งที่เราควรจะได้บอกกับประชาชน ด้วยเหตุผลคนละด้านประชาชนจะเชื่อใครจะโหวตอยู่ที่การลงคะแนนครั้งต่อไปท่านประธานครับต้องกาบขอบพระคุณท่านประธานกาบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่ทำท่าจะโห่กับผมแล้วก็ไม่ดําเนินการให้กับผมได้พูดนี้เนี่ยผมกาขอบพระคุณจริงๆครับแม้ว่าอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นก็ตามทีแต่ผมอยากจะกราบเรียนว่าสิ่งที่เรียกว่าระบบรัฐสภานั้น เราเชื่อมั่นในระบบรัฐสภานั้นกน็นั่นก็คือเราต้องใช้สภาเป็นที่แก้ปัญหาจึงกราบขอพระคุณที่ท่านไม่ดําเนินการในทางที่ขัดขวางมากไปกว่าน,นี้ขอนําเสนอต่อที่ประชุมเพื่อน้มน้าวให้เพื่อนสมาชิกทั้งหมดลงคะแนนให้แก่แนวคิดที่ว่าให้ดําเนินการพิจารณาต่อไปไม่ต้องเลื่อนเราเสียเวลามายาวนานและเราต้องเร่งในการพัฒนาโลกครับกราบขอบคุณครับ